เอาไหมแพ็คคู่ 60 ล้าน ผีล่าเดลิกกับมัสลาอุย จากข่าวที่เราเห็นแหละนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาแพ็คคู่เลย เพราะว่าถ้าเราซื้อเดี่ยวเนี่ยมันจะแพง สมมติถ้าเราซื้อแยกนะครับมัสลาอุยอาจจะอยู่ตกราคาประมาณสัก 20 ล้านอ่ะอันนี้คือราคาแบบที่มันให้เราถูกสุดเราเลยนะ 20 ล้าน ส่วนมัทไธจ์ส เดอลิกต์เนี่ยอาจจะขายเราสักประมาณ 50 ล้านหรือ 60 ล้านอ่ะผมว่าให้ 50 ล้านก็ได้อ่ะตีให้ 50 ล้าน ถ้าเราซื้อแยกนะครับทีละตัวเนี่ยเราอาจจะโดนรวมกันเนี่ยรวมกันแล้ว 70 ล้านเข้าใจปะแต่พอเราซื้อเนี่ยจะเอาแพ็คคู่เนี่ยมันจะได้ราคาแพ็คหมายความว่ามันจะถูกลงเพราะเราซื้อ 2 ตัวเลยนะครับแล้วเอเย่นคนเดียวกันด้วยนะมันในการเจรจาส่วนตัวกับนักเตะเนี่ยผมว่าฉลุยอยู่แล้วทั้งคู่มันเอเย่นคนเดียวกันมันง่ายนะครับตรงนี้มันติดเรื่องค่าตัวกับบาเยิร์นแค่นั้นเองแต่ว่าโอเคแหละบาเยิร์นก็เหมือนจะลดให้แล้วแหละเนาะ60 ล้านผมว่ามันก็น่าซื้อแล้วนะถ้าถามผมอะแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าแมนยูอยากจะได้ถูกกว่านี้อีกหรือเปล่าหรือว่าราคานี้ดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะรอขาออกก่อนไหมรอปล่อยบิสก้าก่อนหรือเปล่าอันนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจเลยแต่ว่าบาเยิร์นเนี่ยชัดเจนและยืนการคือกูขายมึง60ล้านมึงเอาไปเลย2ตัวซึ่งราคาดีมากแล้วนะถ้าถามผมเนี่ยเพราะเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าเราซื้อมัทไธจ์ส เดอลิกต์เนี่ย40ล้านและซื้อมัสลาอุย20ล้านก็ได้หรือจะบอกว่าเราซื้อมัทไธจ์ส เดอลิกต์50ล้านและซื้อมัสลาอุยแค่10ล้านก็ยังได้คือพอซื้อแพ็คคู่เนี่ยแม่งถูกกว่าตั้ง10ล้านแต่ก็แน่นอนว่าถ้าเราเอาถูกได้อีกเราก็จะเอาถูกป่ะถ้าเราเอาให้มันถูกลงกว่านี้อีกเราก็จะทำซึ่งอันนี้คือแนวคิดของอีนีออสบอร์ดชุดใหม่ซึ่งแน่นอนแล้วว่าถ้าลงมาซักอย่างที่น้องวียูบอกอ่ะ2ตัวสัก55ล้านปอนด์ผมว่าเราอาจจะจ่ายเลยลดมาอีกสัก5ล้านได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แน่นอนว่าบาเยิร์นบอกก็กูลดให้มึงแล้วว่ากูลดให้มึงแล้วแมนยูก็มึงเอา2ตัวกูก็ให้มึงแล้วไง ก็อันเนี้ยก็อยู่ในช่วงการเจรจาอยู่นะแมนยูพยายามจะเอา55แหละผมว่านะส่วนบาเยิร์นก็กูให้มึง60นะก็เดี๋ยวต้องมาหาตรงกลางกันแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะชัดเจนมากกว่านี้และผมเชื่อว่าบาเยิร์นมันก็คงไม่ลดแล้วแหละเพราะว่าอะไรครับมันถือไพ่เหนือว่าเราคือถ้านักเตะเราคนนึงไม่เจ็บเนี่ยผมว่ามันลดให้แล้วแหละมันอาจจะลดให้55เราแล้วแหละแต่พอเราเห็นนักเตะเราคนนึงเจ็บอ่ะมันถือไพ่เหนือกว่าเลยตอนนี้ใครฮะคนนั้นที่เจ็บเนนี่โยโร่ไงฮะไอ้น้องโยโร่เรามันดันไปเจ็บตั้ง3เดือนฮะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ามันเห็นเราว่ามึงร้อนกองหลังแล้วมึงร้อนแล้วมึงวอนแล้วมึงต้องหากองหลังมาเพิ่มแล้วฉะนั้นเนี่ยกูถือไพ่เหนือมึงแล้วนะแมนยูหมายความว่าแมนยูเนี่ยจะไปกดราคาอะไรบาเยิร์นเนี่ยยากแล้วครับฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าบาเยิร์นเนี่ยมันลดให้เต็มที่เนี่ยมันก็คือ60ล้านเนี่ยแหละฮะ2ตัวเนี่ยผมว่าสุดท้ายแมนยูอาจจะต้องยอมจ่ายราคานี้แหละเชื่อผมเถอะจริงๆเพราะแมนยูไม่มีทางเลือกแล้วครับเขาจะว่าสุดท้ายแมนยูต้องเสริมหลังอะเพราะถ้าไม่เสริมเนี่ยเท่ากับเราไม่มีหลังที่เสริมมาเลยนะเพราะโยโรมันเจ็บไป3เดือนนะครับผมแล้วเราจะไปไว้วางใจแม็กควายมาร์ติเนสเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเจ็บตอนไหนเราก็ ต้องเสริมกองหลังเข้ามาแน่ๆฮะซึ่งเป็นไปได้ครับที่โอเคแมนยูก็อาจจะไม่ได้อยากยึกยักหรอกก็อยากจะจ่ายมึงแหละ60 ล้านแหละเพียงแต่ว่ากูขอปล่อยตัวนักเตะออกก่อนนะก็คืออาจจะต้องปล่อยขาออกก่อนนั่นคืออารอนบาบิสก้านั่นเองซึ่งโอเคเวสต์แฮมเนี่ยตอบรับแล้วนะตอบรับแล้วนะครับในราคา18 ล้านปอนด์เนี่ยโอเคมึงจะขายกู18 ล้านโอเคงั้นกูซื้อมึง18 ล้านก็ได้ซึ่งโอเคแหละสิ่งหนึ่งที่พาเลทเนี่ยติดเนี่ยก็อาจจะติดเรื่องค่าเหนื่อยบิสก้าแหละบิสก้าอาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาอะไรเงี้ยซึ่งทำให้เขาอาจจะได้ย้ายตัวไปอะไรเงี้ยโอเคถ้าเป็นเราเป็นบิสก้าเราก็ไม่อยากลดหรอกเนาะถูกปะล่ะผมว่าเวสต์แฮมอาจจะต้อง เจรจาอะไรยังไงเพื่อที่จะจ่ายค่าเหนื่อยบิสก้าโอเคอาจจะลดลงมาหน่อยนึงอ่ะไม่ต้องลดลงมาเยอะหน่อยนึงนะครับแต่ค่าเหนื่อยบิสก้ามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะผมว่าตรงเนี้ยก็ไม่ได้ปัญหาอะไรมากหรอกก็อย่าต้องรอ official แหละครับรอย้ายอย่างเป็นทางการก่อนถ้าแมนยูปล่อยอารอนบาบิสก้าได้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าดิวแมทไทเดลีมัสลาอุยเนี่ยจะเร็วทันทีจะเดินหน้าแบบเร็วเลยจะแบบพอปล่อยปุ๊บเดินดิวปั๊บเลยอะไรเงี้ยนะครับผมชื่อง่ายๆคือที่เราช้าเนี่ยเราอาจจะรอปล่อยขาออกก่อนแค่นั้น90,000น้องพรบอก 90,000 ครับ 90,000 นะค่าเหนื่อยกาอาจจะลดลงมาสักเหลือสัก 80,000 หรือ 70,000 อะไรอย่างเงี้ยนะลดมาสักนิดนึงไหมอะไรเงี้ยฉะนั้นแมทไทเดลิตนะครับทุกคนโอเคไหมถ้าถือว่าแพ็คคู่60 ล้านจริงๆผมโอเคนะคือมันก็ไม่ได้แพงนะได้2ตัวเลยนะ60 ล้านเนี่ยใครอยากได้แมทไทเดลิตกับมัสลาอุย60 ล้านแพ็คคู่ครับกด1ครับใครไม่อยากได้กด2ครับลองพิมพ์มาฮะลองโหวตมาครับแล้วลองพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่หน่อยครับว่าอยากได้เพราะอะไรไม่อยากได้เพราะอะไรครับเดี๋ยวพี่จะอ่านคอมเมนต์